สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เจอกันประมาณอาทิตย์ละครั้งเนาะ แอดมินก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับวันนี้ที่ เอฟ ซี เห็นนี่คืออะไรนะคะ ไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่ยางนะคะ ไม่ใช่แผ่นยางพาราที่ประเทศไทยที่ภาคใต้เขาทำกันนะคะ อันนี้คือแผ่นผ้าที่เราใช้นะคะ คือที่ร้านน่ะทำนวดไทยสปานะคะ ผ้าพวกเนี้ยเวลาเราปูเตียงให้ลูกค้านอนนะคะ เป็นผ้าที่ใช้แล้วก็สามารถเอาไปซักได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ซักได้ ยี่สิบ ครั้ง เสร็จแล้วก็เอามาพับให้เป็นรูปเป็นร่าง แล้วเราก็เอาไปผึ่งให้แห้งนะคะ เป็นผ้าสีขาวหาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ สำหรับท่านที่มีร้านนวดไทยสปาที่ไม่อยากจะซักผ้าเยอะเนาะ ผ้าถ้าเป็นผ้าเช็ดตัวมาปูลูกค้านอนทุกวันทุกวันมันหนาเนาะ มันหนาแล้วก็ซักทีก็เยอะ แล้วซักทีนึงก็ได้แค่ สามสี่ ผืน มันเยอะไปนะคะ เราก็เลยใช้วิธีประหยัดโดยการใช้ผ้าบางๆแบบนี้นะคะ มาปูรอง มาปูรอง พอเสร็จแล้วก็ลูกค้าหนึ่งคนก็สามารถเอาไปซักได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อ เกรงว่าเครื่องซักผ้าจะเต็มนะคะ เครื่องซักผ้าไม่เต็มหรอกค่ะ เพราะว่าเนี่ยใส่ได้ตั้งเยอะเป็น ยี่สิบ ผืนนะคะ ถ้าเรามีลูกค้าเยอะๆ เราควรจะใช้วิธีนี้นะคะ เพราะถ้าใช้เป็นผ้าเช็ดตัวแล้วนี่มัน สามสี่ ผืนก็เต็มแล้วค่าไฟแล้วล่ะ แล้วอบทีก็นะ ก็เปลืองน้ำเปลืองไฟเนาะ ก็ใช้วิธีนี้เลย นี่ โควิดที่ประเทศเยอรมนีก็ตอนนี้ก็ผ่านการล็อกดาวน์รอบที่สามผ่านมาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีรอบสี่ไหม แต่เราก็ภาวนาว่าขออย่าให้มีนะคะ นะคะ คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันเกี่ยวกับด้านสุขภาพของลูกค้าไฮยีนนะคะ ถ้าเราใช้ผ้าสีขาวเนี่ยสบายมากเลย ไม่ต้องกลัว สลัดนิดนึง แล้วก็พับไว้แล้วก็ไปผึ่งให้แห้งแล้วเราก็เอามารีด รีดมันก็ดูเป๊ะมากเลยนะคะ เอฟ ซี ก็เหมือนผ้านะคะ ใช้แล้วมั่นใจด้วย เขาก็แล้วเราเอาไปซักก็ใช้ หกสิบ องศานะคะ ช่วงนี้ใช้ หกสิบ องศาเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียหลายๆอย่างเนาะ ให้มันหลุด ถ้าเกิดเราใช้แค่ สามสิบสี่สิบ องศา มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสะอาด แอดมินก็เลยใช้วิธีนี้ เห็นไหมคะ อะไรที่ ดีๆ เราก็อยากจะบอกต่อนะคะ เผื่อท่านอื่นจะนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเป็นประเทศไทยก็คือเหมือนผ้าปูที่นอนนะคะ ใช้ผ้าอย่างนั้นได้เลยนะคะ มัดหัวมุมท้ายนะคะ ก็แล้วแต่ลักษณะความสะดวกของคนที่อยากจะใช้ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็นะ เอาไปรีด รีดเราก็รีดทีละผืนละผืน ก็คือจับมุมซ้ายขวารีดได้เลยใช้ความร้อนอุ่นๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่เปลืองมาก ไม่ต้องเอาไปอบนะคะ ผ้าพวกนี้ประหยัดการอบไปเลยนะคะ นี่ คลิปนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเรามาช่วยกันประหยัดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ